XPENG G6 Performance ขับทางไกลได้แค่ไหนเดี๋ยวเรา test ไประยองกันครับ กับค่าตัว 1.489 ล้านบาทครับ วิ่งไกล 575 NEDC ตัวเลขขึ้นโชว์ตามการขับขี่ก่อนหน้า 427 กิโลเมตร และ test ธรรมดาไม่ใช่ช่องเราครับ ต้อง test โหมดสปอร์ตใช้งานความเร็วสูง ในระยะ 200 กิโลเมตรไม่แวะชาร์จดูซิว่าจะกินไฟแค่ไหน และระบบช่วยการขี่จัดเต็มเปลี่ยนเลนให้เองมีกล้องมุมอับมาให้ เรื่องของซอฟต์แวร์ค่ายนี้ทำได้ดีอันดับต้นๆเลยครับ และจะยืนพื้นที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวๆไปเส้นมอเตอร์เวย์ไประยองครับ นอกเหนือจากการขับขี่แล้วมีระบบรีโมทจอดรถให้เองแบบนี้โดยที่คนไม่ต้องอยู่ในรถด้วย ฟีเจอร์นี้ XPENG ทำได้โดดเด่นที่สุดเลยทีเดียวครับ ซึ่งคันนี้เป็นมอเตอร์คู่ครั้งแรกของ XPENG G6 มีแค่สีดำล้อดำเท่านั้นไม่มีสีอื่นให้เลือกนะพละกำลัง 486 แรงม้า 660 นิวตันเมตร0ถึง100 แค่ 4.1 วินาทีเท่านั้นครับ สรุปขับมา 200 กิโลเมตรคิดการกินไฟเฉลี่ย 19.3 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรครับ แบตเตอรี่จาก 100%เหลือ 52%เท่ากับว่าถ้าขับโหดๆโหมดสปอร์ตวิ่งได้จริงประมาณ 420 กิโลเมตร แต่อันนี้คือกดหนักจริงๆครับ แต่ผมว่าถ้าขับทั่วไปน่าจะ 400-500 กิโลเมตรได้แบบสบายๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในตลาดตอนนี้ครับ ขับเคลื่อน4ล้อแรงใช้ได้ แถมเรื่องของซอฟต์แวร์ทำได้โดดเด่นครับ แม้ว่าพวกวัสดุภายในอาจจะไม่ได้พรีเมียมมากนะ แต่ถ้าใครชอบซอฟต์แวร์คล้ายๆเทสลาอัปเดตบ่อยๆหน่อยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ และในตอนนี้ยังมีแค่สีดำให้เลือกเท่านั้นนะ ไม่มีสีตัวถังอื่นๆให้เลือก ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้เลย